เรามาเข้าสู่นะครับบทเรียนการเขียนโปรแกรมจริงๆกันแล้วนะครับ เเรื่องแรกที่จะสอนนะครับเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมภาษา C เนี่ยคือเรื่องของตัวแปรนะครับ ตัวแปรเนี่ยเราก็จะได้ใช้เรื่อยๆนะครับในการเขียนโปรแกรม โดยตัวแปรในภาษา C เนี่ยก็จะมีลักษณะการใช้งานนะครับ เหมือนกับตัวแปรทางคณิตศาสตร์นะครับ ก็คือเอาไว้เก็บค่าอะไรบางอย่างนะครับ อาจจะเป็นตัวอักษรตัวเลขนะครับ ตัวเลขจุดทศนิยมนะครับ ก็แล้วแต่เราจะประกาศนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับ เราจะสอนเกี่ยวกับการประกาศตัวแปรขึ้นมาใช้งานนะครับ แล้วก็สอนเกี่ยวกับตัวแปรประเภทหนึ่งนะครับ เรียกว่าตัวแปรประเภท character นะครับ ก็คือเป็นตัวแปรที่เอาไว้เก็บตัวอักษรนั่นเองนะครับ อ่าทีนี้เรามาลองดูส่วนของการประกาศตัวแปรกันก่อนนะครับ ว่าจะประกาศตัวแปรขึ้นมาใช้งานเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับ อันนี้เริ่มต้นมาก็คือ ลองดูตัวอย่างนะครับ char วรรค c นะครับ แล้วก็ปิดด้วย semicolon เป็นการบอกว่าจบคำสั่งนะครับ อันนี้ก็คือเป็นคำสั่งในการประกาศตัวแปร c ขึ้นมาใช้งาน โดยเราบอกภาษา C ว่าตัวแปรภาษาตัวแปรชื่อ c เนี่ยมีชนิดเป็น character นะครับ ก็คือ char นะครับ ย่อมาจาก character ไว้เก็บตัวอักษรนะครับ โดยที่ประโยคประกาศตัวแปรเนี่ยนะครับ ไม่ว่าเราจะประกาศตัวแปรเป็นประเภทไหนเนี่ยครับ จะประกาศแบบเดียวกันนะครับ ก็คือจะประกอบด้วย สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกเนี่ยจะเรียกว่า data type นะครับ เป็นตัวที่บอกว่าตัวแปรที่เราประกาศขึ้นเนี่ยจะใช้เก็บข้อมูลประเภทไหนนะครับ โดย data type นะครับ นอกจาก character ที่เราจะเรียนกันในคลิปนี้แล้วเนี่ย ก็จะมี data type นะครับ อื่นๆ ที่เราจะเจอกันในคลิปหลังๆนะครับ ก็คือประเภท int นะครับ เอาไว้เก็บจำนวนเต็มนะครับ ย่อมาจาก integer นะครับ ประเภท float กับ double นะครับ เอาไว้เก็บจุดทศนิยมนะฮะเป็นต้นนะครับ ทีนี้ถัดจาก data type เนี่ยก็จะตามด้วยเว้นวรรคนะครับ แล้วก็จะตามด้วยชื่อตัวแปรนะครับ หรือก็คือ variable name นั่นเองนะครับ ว่าเราจะใช้ชื่อมันว่าอะไรนะครับ โดยการตั้งชื่อตัวแปรเนี่ยก็จะมีกฎการตั้งชื่อนะครับ ไม่ใช่ว่าตั้งเป็นอะไรก็ได้นะ กฎการตั้งชื่อตัวแปรของภาษา C เนี่ยนะฮะก็จะมีข้อแรกนะครับ ก็คือตัวแปรจะต้องขึ้นต้นด้วยนะตัวอักษร A ถึง Z นะครับ จะตัวใหญ่หรือตัวเล็กก็ได้นะครับแต่ต้องเป็นตัวอักษรนะครับ หรือไม่งั้นก็ต้องขึ้นต้นด้วยเครื่องหมาย underscore นะครับ กฎข้อที่สองนะครับ ก็คือภายในชื่อตัวแปรเนี่ยเป็นศูนย์ถึงเก้าได้นะครับ เอาตัวเลขเข้าไปได้นะตัวแปรชื่อ เอ ศูนย์ เอ หนึ่ง เอ สอง อย่างนี้ได้นะครับ แต่จะเอาตัวเลขไปวางไว้ข้างหน้านะครับ เป็น ศูนย์ เอ ศูนย์ บี อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องขึ้นต้นด้วยตัวอักษรเท่านั้นนะครับ อันดับถัดมานะครับก็คือภายในชื่อตัวแปรเนี่ยจะมีช่องว่างไม่ได้นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือตัวแปรเนี่ยตัวเล็กกับตัวใหญ่มีผลนะครับ ประกาศตัวแปรชื่อ A นะครับ กับประกาศตัวแปรอีกตัวหนึ่งชื่อ A แต่เป็นตัวอักษรเล็กอักษรใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นตัวแปรสองตัวนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับ ทีนี้นะครับเราลองมาดูนะครับว่า ตัวแปรแบบไหนบ้างนะครับ ที่ประกาศถูกกฎแล้วก็ผิดกฎนะครับ เรามาดูตัวอย่าง เริ่มที่ถูกกฎก่อนนะครับ ถูกกฎก็เช่นนะครับ ประกาศตัวแปรชื่อ c นะครับให้เป็น character นะครับ char c นะครับปิด semicolon นะ ประกาศตัวแปรนะครับ int circle area หนึ่งนะครับ อันนี้ก็ถูกกฎนะครับ ก็คือ data type เป็น int นะฮะ แล้วก็วรรค circle area หนึ่งนะครับ หรือจะประกาศเป็น float underscore pi ก็ได้นะครับ ก็คือให้ชื่อตัวแปรขึ้นต้นด้วย underscore นะครับ ก็ยังถูกกฎอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วตัวแปรแบบไหนล่ะครับที่ผิดกฎนะครับ ตัวแปรที่ผิดกฎก็เช่นนะครับ char หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ อันนี้ผิดกฎเพราะว่า ตัวแปรมันขึ้นต้นด้วยตัวเลขไม่ได้ถูกไหมครับ อันนี้เอา หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยก็คือขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งนะก็ ไม่ถือว่าเป็นชื่อตัวแปรที่ถูกต้องนะครับ อันดับถัดมา int นะครับ circle วรรค area นะครับ อันนี้ก็ถือว่าไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่ามีช่องว่างในชื่อตัวแปรนะครับ ถัดมานะครับก็คือ float นะครับ pi คูณ r นะอันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับ มีเครื่องหมายคูณนะครับ เครื่องหมายดอกจันนั่นเองนะครับ ในภาษา C จะใช้เครื่องหมายดอกจันแทนเครื่องหมายคูณนะครับ ก็ถือว่าไม่ถูกต้องเหมือนกันนะครับ อ่ะทีนี้นะครับหลังจากเราดูเรื่องการประกาศตัวแปรแล้วเนี่ย จะมีตัวแปรประเภทตัวอักษรนะครับ ที่เราจะแนะนำให้รู้จักในคลิปนี้นะครับ ตัวแปรประเภทตัวอักษรเนี่ยก็ไว้เก็บตัวอักษร หนึ่ง ตัวนะครับ ซึ่งตัวอักษรเนี่ยอาจจะเป็นอะไรก็ได้เป็น A B C นะครับ เป็นตัวเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง ถึง เก้า นะครับ เป็น เครื่องหมายพิเศษนะครับ เป็นเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่าเราลองมาดูนะครับว่าอะไรบ้างนะครับที่มันเป็นตัวแปรประเภทตัวอักษรนะครับ ก็เช่นนะครับ ประกาศให้ char ซี หนึ่ง เท่ากับ a นะครับ ก็คือประกาศให้ ซี หนึ่ง นะครับ เก็บค่าตัวอักษร a นะครับ สังเกตนะครับ เราจะเอาตัวอักษร a เนี่ยไว้ในเครื่องหมายนะครับ ขีดขีดนะครับ อันนี้เป็นขีดขีดเดียวนะครับ ไม่ใช่เครื่องหมายฟันหนูนะครับ เครื่องหมายขีดขีดเดียวเนี่ยจะเป็นเครื่องหมายที่เอาไว้ บอกว่าข้อมูลตรงนั้นเป็นตัวอักษรนะครับ อ่าต่อมาค่านะครับ ซี สอง เท่ากับนะฮะ เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเอาไว้เก็บเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะครับ char ซี สาม เท่ากับนะครับ ฟันหนูแล้วก็ช่องว่างนะฮะ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็คือตัวอักษรก็คือจะเป็นช่องว่างนะครับ เอาไว้เก็บตัวเลขก็ได้นะครับ char ซี สี่ เท่ากับนะครับ แล้วก็ขีดเจ็ดขีดนะครับ อ่า ทีนี้มาดูว่าอะไรนะครับ ที่มันไม่ใช่ตัวอักษรบ้างนะ ก็เช่นนะครับ ประกาศตัวแปร ซี หนึ่ง ไว้เก็บค่านะครับ หนึ่ง สอง สาม A B C พวกนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันถือว่า มันเป็นตัวอักษรหลายตัวอักษรถูกไหมครับ A B C ก็มี สาม ตัวอักษรนะครับ อ่าหรือจะ ซี สอง นะครับเป็น ยี่สิบเจ็ด แบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ ก็คือมันถือว่าเป็นตัวอักษร สอง ตัวนะครับ ก็คือ สอง กับ เจ็ด นะครับ ตัวแปรประเภทตัวอักษรเนี่ยหนึ่งตัวจะเก็บได้แค่ตัวอักษรตัวเดียวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะครับ ในคลิปหน้าเราจะได้เรียนรู้การนำตัวแปรนะครับ ที่เราประกาศในคลิปนี้นะครับ ไปใช้งานนะครับ ก็ลองติดตามชมกันดูครับ